นักเรียน วันนี้เรามาเจอกันในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 6 แหล่งพลังงานและไฟฟ้า กลุ่มสาระการเรียนรู้ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะนักเรียน ตัวชี้วัด 1 ยกตัวอย่างการเปลี่ยนพลังงานหนึ่งไปเป็นอีกพลังงานหนึ่งจากหลักฐานเชิงประจักษ์ 2 บรรยายการทำงานของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าและระบุแหล่งพลังงานในการผลิตไฟฟ้าจากข้อมูลที่รวบรวมได้ 3. ตระหนักในประโยชน์และโทษของไฟฟ้าโดยนำเสนอวิธีการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดและปลอดภัยนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 6 แหล่งพลังงานและไฟฟ้า 1. การเปลี่ยนพลังงาน พลังงานหมายถึงความสามารถในการทำงาน เช่น กังหันหมุนได้ด้วยพลังงานลมหรือการต้มน้ำ หากพลังงานความร้อนสูงจะทำให้น้ำเดือดเร็วขึ้น พลังงานจึงเป็นความสามารถในการทำงานที่ทำให้วัตถุเคลื่อนที่หรือเปลี่ยนแปลงได้ พลังงานบนโลกมีหลายรูปแบบ เช่น พลังงานกล พลังงานไฟฟ้า พลังงานแสง พลังงานเสียง พลังงานเคมี และพลังงานความร้อนนะคะ กังหันลม ดูรูปภาพไปด้วยนะคะ แผงโซลาร์เซลล์หรือแผงเซลล์สุริยะนะคะ ดวงอาทิตย์เป็นแหล่งพลังงานของโลก พลังงานจากดวงอาทิตย์เปลี่ยนเป็นพลังงานอื่นๆ เช่น เปลี่ยนเป็นพลังงานเคมี โดยเริ่มจากการสร้างอาหารของพืช สัตว์ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ จึงต้องกินพืชหรือสัตว์ด้วยกัน เพื่อให้ได้พลังงานเคมีที่อยู่ในอาหารไปใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวัน เมื่อพืชและสัตว์ตายลง พลังงานเคมีที่สะสมอยู่ในซากพืชซากสัตว์ที่เน่าเปื่อย ผุพังทับถมกันเป็นเวลานานๆ หลายล้านปี เกิดเป็นเถ้าถ่าน หรือเป็นหินน้ำมันและแก๊สธรรมชาติ ซึ่งมนุษย์นำมาใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับทำกิจกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวัน เช่น การผลิตกระแสไฟฟ้า การคมนาคมขนส่ง แหล่งพลังงานเป็นสิ่งที่อยู่ตามธรรมชาติ และสามารถนำมาใช้ประโยชน์ ในการใช้ชีวิตประจำวัน ดวงอาทิตย์เป็นแหล่งพลังงานสำคัญของโลก เนื่องจากเป็นแหล่งพลังงานแสงและพลังงานความร้อนที่เป็นแหล่งพลังงานหมุนเวียน เพราะให้พลังงานที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ เช่นเดียวกับพลังงานลมและพลังงานน้ำนะคะ นอกจากนี้ยังมีแหล่งพลังงานอีกประเภทหนึ่ง คือแหล่งพลังงานที่มีจำกัด หรือแหล่งพลังงานที่ใช้แล้วหมดไปนะคะ เช่นน้ำมัน แก๊สธรรมชาติ เมื่อเรานำมาใช้เป็นเชื้อเพลิง จะให้พลังงานความร้อนและพลังงานแสง เราเรียกเชื้อเพลิงเหล่านี้ว่าเชื้อเพลิงฟอสซิล หรือเชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์ค่ะ พืชใช้พลังงานแสงจากดวงอาทิตย์ในการสร้างอาหารหรือสังเคราะห์แสงนะคะ แท่นขุดเจาะน้ำมันและแก๊สธรรมชาติกลางอ่าวไทย การนำพลังงานต่างๆมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของมนุษย์จำเป็นต้องมีการเปลี่ยนรูปพลังงานให้ตรงกับวัตถุประสงค์ของการใช้ประโยชน์ของมนุษย์ ประโยชน์ของการเปลี่ยนพลังงาน เช่น การถูมือในฤดูหนาว เป็นการเปลี่ยนพลังงานกลไปเป็นพลังงานความร้อน เพื่อให้เกิดความอบอุ่น นักเรียนลองทดลองดูได้นะคะ แค่เอามือถูกันเราก็มีความรู้สึกว่ามือเราอุ่นหรือว่ามือเราจะร้อนขึ้นนะคะ การใช้กังหันลมผลิตกระแสไฟฟ้า เป็นการเปลี่ยนพลังงานกลในการหมุนของกังหันของเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ให้ได้เป็นพลังงานไฟฟ้า การปล่อยน้ำออกจากเขื่อน เพื่อให้เกิดพลังงานกลในการหมุนกังหันของเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ให้ได้เป็นพลังงานไฟฟ้า การใช้พัดลมหรือเครื่องซักผ้าเป็นการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้เป็นพลังงานกล เพื่อให้ใบพัดหมุน การใช้หลอดไฟฟ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงพลังงานไฟฟ้า ให้เป็นพลังงานแสงเพื่อให้แสงสว่างนะคะ การใช้เตาไฟฟ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงพลังงานไฟฟ้าให้เป็นพลังงานความร้อน เพื่อทำให้อาหารสุก ในชั่วโมงนี้คุณครูก็ขอจบในวิชาวิทยาศาสตร์ เราเจอกันในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน